ในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะได้รับนะคะการติดต่องานนะคะแบบแปลกๆนะคะหรือนะคะอาจจะนะคะมีโอกาสได้ทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของทางไกลนะคะทำงานเก่าๆที่อาจจะเคยติดต่อไว้นะคะจะนะคะถูกเรียกตัวกลับมานั่นเองแต่ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสที่จะเสียเงินนะคะโดยที่เราอาจจะไม่ค่อยเต็มใจนักนะคะเสียเพราะการเข้าสังคมนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักโดดเด่นค่ะมีโอกาสที่จะใช้เวลาร่วมกับคนรักรวมถึงนะคะมีโอกาสนะคะที่จะนะคะก้าวไปอีกหนึ่งขั้นนะคะในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอีกด้วยค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคมนะคะในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นต้องระมัดระวังมากๆนะคะเกี่ยวข้องกับการพูดตรงๆนะคะเพราะบางทีคำพูดคำจาของคุณนะคะถ้าสมมุติว่าคุณพูดตรงประเด็นนะคะอาจจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าเราพูดตรงประเด็นนะคะแต่ว่าผู้ฟังนั้นเกิดรับไม่ได้มีโอกาสถูกตำหนิติเตียนได้ค่ะและสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดในวันอังคารนั้นมีโชคค่ะมีโชคอย่างประหลาดนะคะมีโชคจากการชักชวนนะคะจากคนรอบข้างนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะระมัดระวังสักนิดนึงเกี่ยวข้องกับการมีปากมีเสียงกันนะคะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะการตื่นนอนการเข้านอนหรือเรื่องของการขับรถนะคะหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคมในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพุธโดดเด่นค่ะมีโอกาสนะคะได้ติดต่อเจรจานะคะพูดคุยนะคะแล้วจะนำผลนะคะประโยชน์ในเรื่องของการงานมาให้ใครที่เกิดวันพุธนะคะไปสมัครงานในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมเฮงแน่นอนแต่ในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องนะคะไปเสียเปรียบนะคะเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญานะคะหากคุณทำสัญญาอะไรนะคะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมอ่านเอกสารให้ละเอียดด้วยสำหรับในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสค่ะที่จะนะคะพูดคุยวางแผนนะคะในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายการย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคมในเรื่องของการงานมีเรื่องให้ต้องคิดมากนะคะมีในเรื่องของการงานไม่ลงตัวนะคะหรือนะคะมีในเรื่องของความเครียดนะคะเกี่ยวข้องกับการบริหารงานนะคะระมัดระวังนะคะจะถูกแทงข้างหลังในเรื่องของการงานได้ค่ะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสได้โชคเกี่ยวข้องกับบ้านอสังหารถนะคะมีโอกาสออกรถใหม่นะคะไปดาวบ้านดาวคอนโดนั่นเองแต่เรื่องของความรักนะคะระมัดระวังรักสามเศร้าเกิดขึ้นคนรักนะคะมีโอกาสนะคะที่จะนะคะมีฐานไฟเก่าของคนรักของคุณนั้นย้อนกลับมาทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นหึงหวงได้ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคม ในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะอาจจะมีความเหนื่อยนะคะเพลียๆไม่อยากทำงานดูเหมือนกับไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นเท่าไหร่นะคะและที่สำคัญนะคะระมัดระวังนะคะในเรื่องของการตัดสินใจด้วยมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้ในเรื่องของการเงินค่ะมีเงินเต็มกระเป๋าเงินไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะหาทางเก็บให้อยู่นะคะระมัดระวังนะคะค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับการถูกหยิบยืมจากคนรอบข้างแต่ในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะถ้าคุณโสดอยู่มีโอกาสได้พบรักพบคนถูกใจนะคะที่รูปร่างหน้าตาดีถูกใจและตรงสเปคคุณในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคมในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นนะคะเขาบอกว่าเดินทางแล้วนะคะจะดีหรือนะคะพยายามนะคะถ้าเราอยู่ในออฟฟิศนะคะพยายามขยับตัวให้เยอะๆเพราะขยับตัวแล้วคุณจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานหรือขยับตัวแล้วอาจจะสมองไหลลื่นขึ้นคิดงานออกนั่นเองแต่ในเรื่องของการเงินนะคะจะต้องมีนะคะการใช้จ่ายค่ะเกี่ยวข้องกับการเดินทางยานพาหนะนะคะรวมถึงมีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวข้องกับนะคะของใช้ส่วนตัวของสวยๆงามๆนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะอย่าใจร้อนนะคะอย่าขี้น้อยใจด้วยนะคะมิฉะนั้นเดี๋ยวคนข้างๆกายจะเบื่อเอานะต่อมานะคะดวงชะตานะคะของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันจันทร์ที่ 12 มกราคม ในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นโดดเด่นค่ะการงานมีโอกาสต่อยอดนะคะงานที่คุณคาดหวังไว้นะคะจะเป็นไปตามนะคะที่คุณหวังก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนั่นเองแต่ในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้เงินจะเข้ามานะคะอย่างมากมายนะคะก็นะคะจะต้องแบ่งไปนะคะเก็บนะคะหรือแบ่งไปลงทุนบ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้เงินที่คุณได้มานั้นนะคะออกดอกออกผลค่ะเพื่อที่จะสมทบเป็นทวีคูณแต่ในเรื่องความรักนะคะค่อนข้างนะคะที่จะสบายใจนะคะใครที่อาจจะกำลังมีปัญหานะคะงอนนะคะหรืออาจจะไม่เข้าใจกับคนรักในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมนะคะสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินั่นเองค่ะ